สามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ทุกคนมันไขไม่ออกอ่ะ ทุกคนมันไขไม่ออก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง ReviewbyJeep กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจี๊ปก็จะมารีวิวกำไล Cartier นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลว่าจะซื้อกำไล Cartier ดีไหมเดี๋ยววันนี้นะคะจี๊ปก็จะมารีวิวกำไล Cartier แบบ real ๆให้ฟังกันนะคะทุกคนว่ากำไล Cartier เนี่ยตอนไปซื้อหลังใช้งาน แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งวงนี้นะคะจี๊ปก็ได้ซื้อมาประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วนั่นเองค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะแทนแทนแทนนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Cartier นั่นเองนะคะ เมื่อเปิดออกมานะคะ ด้านในก็จะมีเป็นกล่องที่เก็บกำไลไว้นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกกล่องเปล่าๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ไว้เก็บกำไล Cartier ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะคะกันไว้เวลาที่เราเนี่ยใส่ไปในกระเป๋ารวมกับสิ่งของอย่างอื่นนะคะ แล้วฝากล่องก็อาจจะเปิดออกได้ทำให้กำไลของเราเนี่ยตกหล่นนะคะ หรือว่าเป็นรอยได้นะคะ ก็เลยจะต้องมีตัวนี้มากันไว้ไม่ให้กดปุ่มนั่นเองค่ะ เปิดฝากล่องขึ้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งวันนี้จี๊ปก็อยากจะมารีวิวเปิดกล่อง unbox กันให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าเนื่องจากจี๊ปซื้อมา สอง อาทิตย์แล้วและยังไม่เคยถอดออกเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไขควงนะคะที่เขาให้มาด้วยนะคะ ไว้สำหรับเวลาเราถอดหรือว่าใส่กำไล Cartier นั่นเองค่ะ จะบอกก่อนเลยนะคะว่ารุ่น Love นี้นะคะ เวลาถอดแล้วก็ใส่เนี่ยเราไม่สามารถเปิดออกมาเองได้นะคะ เราต้องใช้ไขควงตัวเมื่อกี้ที่พนักงานให้มานะคะ ก็จะมีแถมไว้อยู่ในกล่องคู่กันกับกำไลนั่นเองค่ะ จิ้มไปที่น็อตทั้งสองด้านนะคะ ทั้งซ้ายและขวา และกำไลตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เวลาเปิดก็จะแยกออกมาเป็นสองชิ้นนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจี๊ปก็ยังไม่เคยถอดเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาถอดให้ทุกคนดูค่ะ ว่าเวลาถอดเนี่ยมันจะยากน้อยแค่ไหน ซึ่งเวลาใส่เนี่ยเราไม่สามารถใส่คนเดียวได้นะคะ เนื่องจากมันเสี่ยงที่จะตกนะคะ แล้วก็เสี่ยงที่จะไขไม่แน่นค่ะ ก็เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าจี๊ปเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบแบรนด์ Cartier อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใฝ่ฝันอยากจะมีเครื่องประดับสักชิ้นในร่างกายเรานะคะ จี๊ปก็ใฝ่ฝันที่อยากจะมีกำไลได้ใส่กำไลของ Cartier นะคะ ซึ่งเป็นไอคอนบ่งบอกถึงความสง่างามของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าจริงๆ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่ากำไลหรือว่าสร้อยคอหรือว่าตุ้มหูต่างๆนะคะ มีหลากหลายแบรนด์มากมายอยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความชอบส่วนตัวของจี๊ปเองนะคะ ชอบในความที่เป็น Love ในความที่เป็นตะปูเป็นสัญลักษณ์ของ Cartier นั่นเองค่ะ จี๊ปเนี่ยค่อนข้างที่จะแต่งตัวหลากหลายนะคะทำให้เครื่องประดับพวกนี้นะคะของ Cartier เนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าสามารถแต่งได้เข้ากับทุกสไตล์เลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันเหมือนเป็นแบบเครื่องประดับที่ timeless มากๆเลยค่ะทุกคน ก็คือเป็นเครื่องประดับที่สามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าเครื่องประดับของ Cartier หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี ดีไซน์สวย สีสวยนะคะ ซึ่งจี๊ปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบสี pink gold นะคะ เพราะว่ามันดูออกแนวผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้หวานจนเกินไป และที่สำคัญนะคะก็สามารถแต่งตัวเข้ากับทุกชุดทุกสไตล์ของเราเลยค่ะ ก็เนื่องจากว่าจี๊ปจะมารีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อกำไล Cartier แต่ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเอารุ่นไหนดี แล้วก็ใครนะคะที่สนใจรุ่น Love แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาแบบมีเพชรหรือไม่มีเพชรดีนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ยังไงนะคะ ก็มารับชมกันค่ะ ขอไม่ดราม่านะคะทุกคน เพราะว่าจี๊ปเนี่ยอยากจะมารีวิวจากผู้ใช้จริงจริง ๆ ค่ะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ หรือว่าเราจะเทไปที่รุ่นตะปูดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจี๊ปก็จะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ว่ารุ่นนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ วงนี้นะคะก็เป็นรุ่น Love นั่นเองสี pink gold ไซส์ใหญ่นะคะ ความหนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนากว่าไซส์เล็กนะคะ ทุกคนกำไลของเขานะคะมีหลายขนาดขึ้นอยู่กับว่าข้อมือเราเล็กหรือใหญ่นะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปลองที่หน้าช็อปของเขาเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นของจริงกันไปเลยค่ะ แล้วก็ไซส์ไหนเนี่ยที่เหมาะกับเรานะคะ วงนี้ก็จะเป็นวงแรกเลยค่ะ ที่จี๊ปซื้อมาใส่เป็นของตัวเองนะคะ บอกกันเลยว่าตอนแรกอะเล็งตะปูไว้ทุกคน คือถูกใจตะปูมากตั้งแต่แบบหลายปีก่อนนะคะ ว่าถ้าฉันมีวงแรกฉันก็จะเอาตะปูแน่นอน อยู่ๆได้ Love มาเฉยเลยค่ะทุกคน คือจี๊ปเนี่ยลองทั้งตะปูเล็กตะปูใหญ่นะคะ แล้วก็รุ่น Love เล็ก Love ใหญ่นะคะ จากที่บอกนะคะทุกคนข้อมือจี๊ปนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนก็ถือว่าไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนะคะก็คิดว่าถ้าใส่เล็กๆนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเห็น detail รายละเอียดนะคะ จี๊ปก็เลยเลือกเป็นไซส์ใหญ่มานะคะ ไซส์ใหญ่ในที่นี้ก็คือจะเป็นความหนานั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าไซส์เล็กมันก็จะบางกว่านี้นะคะ ทุกคน ตัวแรกเลยนะคะ ที่จี๊ปได้ลองก็จะเป็นตะปูนั่นเองค่ะ เพราะว่าใจตอนแรกเนี่ยอยากได้ตะปูมากๆนะคะ ก็เลยลองตะปูก่อน ตะปูก็สวยทุกคน แต่พอพนักงานให้ลองรุ่น Love นะคะ ก็ติดใจมากเพราะว่าเฮ้ยมันดูดีอ่ะ มันแบบสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลย แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรเรียบๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าชอบแบบเรียบๆเก๋ๆมี detail นิดหน่อยนะคะ ก็เลยเลือกเป็นรุ่น Love มา เพราะว่ารุ่น Love เนี่ยหน้าเขากว้างกว่าตะปูนะคะ แต่ถ้าตะปูมันจะเหมือนมีหัวยืดออกมาอย่างเงี้ย จี๊ปก็จะรู้สึกว่าถ้าใส่แบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าซื้ออีกวงนึงจะซื้อ Love เหมือนเดิมไหม ก็คงจะซื้อเป็นตะปูมาคู่กับ Love นะคะ เพราะว่าวงที่สองก็ไม่ควรจะมีเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะของจี๊ปจะเป็น Love ที่มีเพชรสี่เม็ดนั่นเองค่ะ เพชรสี่เม็ดคืออะไร เพชรสี่เม็ดก็คือจะฝังไว้ด้านหลังของมือเราสองเม็ดนะคะ แล้วก็จะฝังไว้ด้านหน้าของมือเราสองเม็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าคุ้มกว่า Love ปกตินะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากได้กำไลที่เป็นรุ่น Love แต่มีกิมมิกนิดนึง ใส่เพชรนิดหน่อย แล้วก็ดูแบบเก๋ไก๋ มีระยิบระยับนิดหน่อยนะคะ ไม่มากจนเกินไป แนะนำเป็นเพชรสี่เม็ดกำลังดี แล้วก็ราคาเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าคุ้มกว่าทุกรุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเพชรที่เป็นสิบเม็ดเนี่ยเขาก็จะเต็มรอบวงเลยนะคะ ทุกคน แต่ราคามันก็จะโดดขึ้นไปอีก เพราะว่าถ้าเป็นเพชรสิบเม็ดรอบวงเลยเนี่ย เราจะไม่เห็นสัญลักษณ์ Love นะคะ ทุกคน ก็เลยรู้สึกว่ามีเพชรนิดนึง แล้วก็คู่กับสัญลักษณ์ Love นะคะ มันจะได้ไม่ดูเยอะเกินไป แถมราคาเพชรของ สิบ เม็ดนะคะ ก็ยังโดดขึ้นไปด้วยส่วนตัวคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าเราสามารถซื้อทั้ง Love แล้วก็ตะปูคู่กันก็เกือบที่จะเท่า Love อันเดียวแต่ สิบ เม็ดนะคะทุกคน ซึ่งกำไล Love นะคะเพชร สี่ เม็ดของจี๊ปก็ได้มาในราคา สามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือด้วยความที่ใส่ยากถอดก็ยากอยู่แล้ว ก็เลยให้พนักงานเนี่ยเขาใส่ให้เลย แล้วก็เดินออกมาจากช็อปแบบนั้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกที่เราจะมาถอดกำไลกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไขควงที่ทาง Cartier ให้มานะคะ เวลาเราถอดนะคะ ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นแนวที่เป็นน็อตอยู่นะคะ เราสามารถไขรูนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนมันไขไม่ออกอ่ะ มันไขไม่ออกจริงๆอ่ะ ทุกคนมันไขไม่ออก คือจิ๊บไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะคะ แต่ว่ากำไลมันไขไม่ออกทุกคน คือจิ้มเข้าไปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราต้องออกแรงเยอะแค่ไหนนะคะ แต่จิ๊บก็กดไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่เข้าอ่ะทุกคน มัน มันจิ้มแค่หัวเองอ่ะ แล้วมันไม่เข้าร่องนะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตทักไปหาพี่ที่ดูแลหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ไม่เคยถอดเหมือนกัน ก็เลยไม่แน่ใจว่าวิธีถอดเขาเป็นยังไงนะ ทุกคนคะ เรากลับมาแล้วเรียบร้อยค่ะ คือว่าวันนั้นนะคะที่จิ๊บเนี่ยไขกำไล Cartier ไม่ได้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยค่ะทุกคน นั่นก็คือไขควงที่จิ๊บได้มานะคะ มันมีตำหนิค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆ อันนั้นจะไม่ผ่าน คิว ซี นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไงนะคะ สรุปพี่พนักงานนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนไขควงให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งวันนั้นที่จิ๊บถอดไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน จิ๊บก็ได้ทักไปหาพี่ที่ดูแลของจิ๊บนะคะ แล้วก็เข้าไปที่หน้าช็อปของเขานะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไขควงอันใหม่นะคะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จิ๊บก็จะมาแกะให้ดูจริงๆเลยนะคะ วันนั้นคือไม่ได้ถอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถอดให้ทุกคนดูวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะรีบถอดเลยนะคะ ทุกคนดูว่ามันจะแกะได้หรือไม่ได้อีกนะคะ วันนั้นแบบปวดหัวมากเลยอะทุกคนไม่รู้ว่าแบบซื้อ Cartier ราคาต้องแพงแต่ว่าไขไม่ออกนะคะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครเนี่ยซื้อกำไลนะคะ ก็ควรจะเช็คให้รอบคอบก่อนที่จะออกจากช็อปนะคะ ไม่งั้นจะต้องมาวุ่นวายแน่ๆเพราะว่าบางคนเนี่ยบินมาจากต่างจังหวัดบินมาจากต่างประเทศเพื่อมาซื้อนะคะ แต่สุดท้ายไขไม่ออกถอดไม่ได้ก็จะเป็นปัญหากันนะคะ ดังนั้นหลังจากที่ซื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยควรจะเช็คทุกอย่างอย่างรอบคอบก่อนนะคะ ว่าเราไม่ลืมอะไรกำไลถอดได้ไหมนะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจิ๊บจะมาลองถอดให้ดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะถอดได้ไหมนะคะ ถอดได้นะทุกคน เพราะว่าไขควงนี้เป็นอันใหม่นะคะ คือแตกต่างจากอันเก่ามากๆเลยค่ะ แค่เสียบเข้าไปในร่องนะคะ มันก็เข้าร่องได้พอดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็หมุนถอดเองได้เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวนี้มันถูกไขออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาไขอีกด้านนึงกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะถอดออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้แยกกันเลยนะคะ แนะนำว่าไม่ควรที่จะถอดคนเดียวหรือใส่คนเดียวนะคะ ไม่งั้นมันจะตกได้แบบเมื่อกี้ค่ะ ตกพื้นไปแล้วหนึ่งแมชนะคะทุกคน ก็ถอดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ของแท้เนี่ยเขาก็จะมีสลัก number นะคะ number serial อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะสลักคำว่า Cartier อยู่ด้านหลังอีกเช่นกันค่ะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับรีวิวกำไล Cartier นั่นเองค่ะ หล่นพื้นไปหนึ่งรอบ ไขไม่ออกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็วุ่นวายปวดหัว นั่นแหละค่ะก็เป็นที่มาของกำไล Love นะคะ ที่คอนเซปต์คือไม่อยากจะให้ถอดออกนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ก็คือใส่ได้เข้ากับทุกชุดทุกสไตล์เลยค่ะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะทุกคน นั่นก็คือถอดยากมากๆ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาก็คือไม่อยากจะให้เราถอดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าใครใส่แล้วเนี่ยก็คือใส่อาบน้ำใส่นอนไปได้เลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าหน้าเขาเนี่ยกว้างกว่าตะปูนะคะ มันก็เลยจะทำให้เวลาเราไปโดน หรือว่าโดนอะไรขีดข่วนเนี่ย ก็อาจจะเป็นรอยเห็นได้ง่ายกว่าตะปูนั่นเองค่ะ ซึ่งจิ๊บนะคะก็โดนมาหลายรอยมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ชินแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ เพราะว่าเป็นของใช้งานเราก็ต้องทำใจนะคะ ตรงส่วนนี้ ช่วงระยะแรกๆเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจกันหนักหน่อยนะคะ แต่พอผ่านไปมันก็จะชินไปเองค่ะทุกคน เอาเป็นว่าจิ๊บก็ขอจบคลิปรีวิวกำไล Cartier เพียงเท่านี้นะคะสำหรับรุ่น Love มีเพชรสี่เม็ดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย